สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้อยู่ใน Pokemon TCG Pocket ครับ และแขกรับเชิญของผมในวันนี้ครับ overboot ฮะ
ครับ ผมเองครับ <laughs>
<laughs> จะบอกว่านี่เป็นการ collab ครั้งแรกของ Channel เราที่ผมเชิญเข้ามา
จริง อันนี้จริง
เขาเชิญผมไปตั้ง สาม ปีที่แล้วแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้ว
กด กดเข้าไป กดเข้าไปเยอะๆนี่แน่
เฮ้ยบีบเยอะไปแล้ว
Escape Dash มันบอกว่าหนีออกจากการต่อสู้อะเอ้าเชี่ยอะไรวะ
อะไร Escape คืออะไรอ่ะ อ้าว
เอ้า แล้วผมแพ้
อ้าว
เอ้า
ผู้ชนะ
เอ้า ไอ้ หนีทำไม ไอ้มาเมมอน
ชวนมาเยอะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโปเกมอน ดิจิมอน เอาหมดเลยครับ
สองพันยี่สิบเอ็ดเออจริงๆมีคนทวงดิจิมอนอยู่นะสิบห้านาทีใช่ไหมเออแม่งไฟล์ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ยเออก็เป็นครั้งแรกที่ผมเชิญเข้ามาก็ขอเล่นในเกมที่เรียกว่ากำลังฮิตที่สุดในช่วงนี้แล้วกันนะแล้วก็เป็น main ของผมด้วยนั่นคือการ์ดเกมนะครับเอาล่ะวันนี้เขาจะมา battle กันปกติเลยไม่ได้มีกฎอะไรมากเป็นพิเศษขอถามก่อนก่อนจะเริ่มเล่นมา
ครับ
สามสี่ วันรู้สึกไงบ้างครับขอบอกไว้ก่อนผมดูคลิปคุณหมดแล้ว
<chuckles> จริง ๆ เอาพูดถึงระบบเกมก่อนแล้วกัน จริง ๆ ผมค่อนข้างชอบที่ว่า หนึ่ง เกมมันไวเอ่อ
อืม
เกมมันไว แล้วก็ทุกคนสามารถสนุกกับมันได้ โดยเฉพาะเรื่องของ อาร์ เอ็น จี ที่มันสุ่มดวงนะครับทุกคนจะสนุกกับการทอยเหรียญกันมากเลย
อ่า
อา
แล้วมาดูในปัจจุบันกันครับว่า overboot จะว่ายังไง ต้องลด Pocket เกมขี้หมาจริงๆ เกมดวงออกหัวอัมพาตไปทั้งเกม ด้อนยืนเลือดหนึ่งร้อยแปดสิบเอาจนตาย <laughs> ไปโดนอะไรมาวะ
จริง ๆ ถึงแม้ว่าเกมมันจะเป็นรูปแบบอย่างนั้นก็ตาม แต่ผมมองว่า ถ้าเกิดพวกคุณอยากสนุกกันมากกว่านี้ เล่นการ์ดจริงก็ดีนะ
เออ เพื่อนผมอะไม่ได้เล่นการ์ดจริงสักทีนะมีเคยซื้ออยู่บ้างเติมเติมอันนี้ไปอะจากที่ผมคำนวณไม่ยอมบอกราคามาจากที่ผมคำนวณน่าจะสักสองหมื่น
อะฮะ <chuckles> สองหมื่น <chuckles>
จริง สองหมื่น แล้วเป็นอย่างนี้หลายคนก็ถ้าชอบจะลองการ์ดจริงก็ได้แต่ถ้าชอบแต่อันนี้อันนี้สะดวกก็ไม่เป็นไรเราจะเล่นกันสองในสาม
ครับ
และผมคุยกับบูธไว้แล้วว่า
เออ
deck แรกที่นำมาเล่นขอให้เอา deck ที่ชอบที่สุดมาเล่น
โอ้โฮ คุณ คุณรู้ผมก็รู้ <chuckles>
てめえのツケだ。
คือ
นี่แน่ใจนะว่าสู้ได้อะ ผมยังจะถามอยู่เนี่ย <chuckles>
คือมันน่าจะศูนย์หนึ่งก่อนเลยอะแต่ช่วยไม่ได้นะเราจะชัดเจนในความในความชอบของเราอ่ะ private match ฮะเดี๋ยวผม
ได้ครับ ได้ มา ๆ ๆ
ผมชอบมากเลยนะอันนี้มันแบบกดท้าสู้กันง่ายมากเลยเนี่ยเห็นป่ะ
ผมว่ามันก็ง่ายจริงครับ ง่ายเกินไป
ห้าวิผมเจอเขาแล้วเนี่ย
อะไรนะ ทำไมมี มีปิกาจูนี่คือเปิดซองปิกาจูก่อนใช่ไหม?
<laughs> มันมีของที่อยากได้อยู่
อ๋อ
ก็มันไม่มีหน้าปกไคลิกี้ให้ผมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหได้เริ่มทีหลังอะผมมีลุ้นนะเนี่ย
ผมไม่ค่อยมีลุ้นเท่าไรนะ
เฮ้ย
เออ ผมไม่ค่อยรู้สึกดีเลย Deck ไคลิ ชิบหาย ไคลิกี้เหรอ?
เอ้ยเอ้าก็ต้องไคลิกี้เลย
ไม่ ๆ แต่ แต่มือผมมันไม่ค่อยโอเคอะสิ
เฮ้ยอยู่จะล็อก
คือเปิดมาปุ๊บ จะรู้ว่าผมอะไม่ได้เล่น deck พลังจิต <chuckles>
เอาเหรอ เอ้านี่คือ deck ที่คุณชอบที่สุดเหรอผมนึกว่ามิวทูนะเนี่ย
ไอ้ใช่อะใช่แต่มิวทูมันยังไม่ขึ้นประเด็นมันอยู่ตรงนี้
อ๋อ เฮ้ยเล่นกันเนี้ย
มาแล้วลูกพี่ผมมาแล้วไปกันเถอะมิวทู อี เอ็กซ์
ปวดหัวเลย
เอาล่ะเราทำยังไงดีวะผมต้องต่อยแน่ๆเลยว่ะ
เฮ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
จริงๆก็อยากจะเอ้ยแต่ก็ไม่ล็อกเนาะอืมไป จบ turn ครับ
เฮ้ย
เทิร์นของฉันจบลงแล้ว
ชาร์เอนโด
อา เฮ้ยใช้ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยใช้ได้อยู่เนี่ยนี่ผมจินตนาการผมจะโดนปิดปิดท่าไหนเนี่ยไม่น่าน็อกหรอกมั้งเอ้ยก็ใช้ส
โอ้โฮ
ถานการณ์ไปแล้วด็อกเตอร์ เออ
<chuckles>
เอาล่ะ
บ้าจริง ไปเลยครับอา นี่นี่นี่ Knuckle Punch
อืม เกมนี้ดีนะเกมนี้ดีนะคือ damage เนี่ยมันไม่คูณสองมันบวกแค่ยี่สิบ
ใช่ ใช่
<chuckles>
แต่ยี่สิบก็หนักนะเนี่ย
อืมก็หนักจริงๆครับ
แต่แต่แค่มันไม่คูณสองเนี่ยแล้วมือมิวทูไม่ดีอะผมเริ่มมีความหวังแล้วตอนเนี้ย <laughs>
มือไม่ดีอะดิ
เออว่ะ
อ่ะต้องงี้แล้วล่ะ
อา
นี่มา ผมต้องเอาเนียสอยู่รอดก่อนอันดับแรก
เฮ้ย
มา ขึ้นมาลูกพ่อ จากนั้นก็จบ
เฮ้ย
turn ไปเลย
จริงอะเขาจะเอา
<chuckles> เจอกัน turn หน้า
เขาจะเอามิวทูมาสู้เหรอวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมต้องโปเกบอลก่อน
เฮ้ย อ๋อเหมือนมั่นใจแล้วว่าวาลิกี้น่าจะไม่รอดถ้าไม่เจอโกลิกี้
เออ แหมคุณน่ะไม่รู้อะไรเสียแล้ว
<chuckles> พันปิดรอ เฮ้ยเฮ้ย
ผมมาเล่นเวทนี่เอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีอยู่ทางหนึ่งนี่หว่าเดี๋ยวนะ
เออ
ใช้หรือยังอ่ะ ยังไม่ใช้อ๋อไม่มีไม่มี
อาจัด จัดให้นี่ท่าดันท่าดันหิน
ผมรู้ ห้าสิบ ห้าสิบมันก็แรงอยู่นะเนี่ย
<chuckles>
อันตรายแต่มันติดสองจี้ ผมน็อกไม่ได้ รู้ไหมว่าผมไม่เคยเจอไคริกี้มาก่อนผมพูดตรงๆไคริกี้
อ้าวจริงเหรอ
อี เอ็กซ์ เนี่ยไม่เคยเจอ
เดี๋ยวรอดูไกด์การเล่น deck ไคลิกี้นะครับออกหลังคลิปนี้
<chuckles>
<laughs>
โหตีไปก็ไม่น็อกอะถ้าเป็นคูณสองนี่น็อกไปแล้วเนี่ย
<chuckles> ใช่ อย่าคูณเลยโถ นี่
มาครับนี่ไซคิกสเฟียร์
โอ้
เจ็ดสิบ ค่อนข้างเจ็บ
ปวดเลย ไม่เคยเจอ deck ไคลิกี้
บนมือเยอะแต่ว่าอยาก
ใช่ไหม
เฮ้ยมาหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นผมจะให้คุณได้เห็นกับ deck ไคลิกี้
กำลังอัดไว้เต็มห้องใจฉกาจจะกระคอหล่อล้อมใจจนเป็นหนึ่ง
โอ้ตายแล้วเนี่ย <laughs> น็อกแล้วล่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ
โอ้โหแล้วผมจะปั้นทันได้ยังไงดีอะ
เอาว่ะเอาว่ะเริ่มจะมีความหวังเริ่มจะมีความหวัง
ไม่มีผมไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไอ้เมกะพันช์
เฮ้ย <chuckles>
อื้อหือ
เหมือนโดนล่อซื้อเลยอะ
ปกติถ้าเป็นการ์ดจริงเนี่ยมิวทูมันจะกันสามสิบอะต่อยไม่เข้า
<chuckles>
แม่งเอ้ย เอาว่าเอาว่า
เออ
ความหวังมาว่ะ
ตื๊ ด ๆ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  ต้องนี่ขึ้น Hairiki เนี่ยตัวปัญหา
<laughs>
มันเป็นตัวปัญหา จากนั้นต้องใช้เจ้าสิ่งนี้ครับ
อืม เออ
ไปเลยครับ นี่ Natsume ครับ เอาขึ้นมาครับ เอาขึ้นมา แขวนไว้ก่อน
ของจริงตัวเนี้ย
กว่าเขาจะหนีได้ อุ๊ย มันก็ได้นี่หว่า ผมมีโอกาสแพ้ใน
<chuckles>
turn หน้าได้เหมือนกัน แต่ผมก็ต้องยอมเสี่ยง เพราะมือเขามี สี่ ใบ โอกาสมีอยู่
<chuckles>
Deck มีอยู่ เก้า ใบ ตายแล้ว
คิดถึงนันจะโมะไหม
ผมต้องยอม นึกถึง Natamo <laughs> และเกมนี้คือแบบ โอ้โฮ สวิตช์ก็ไม่มีด้วย เอาไงดีวะ ต้องอย่างงี้แหละ อะ ผมต้องเสี่ยงดวง
อืม
อา ไปครับ ขอจั่วหน่อยครับ
อื้อหือ เฮ้ย
ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี
เฮ้ย ผมบอกเลยว่า
จบแล้ว
ผม
อย่าบอกนะมี ผมว่า ม มือมันเยอะ มันมีเยอะไป
ผมนึกว่าจะศูนย์หนึ่งก่อน <laughs> จริงๆเพราะว่าปกติเจอมิวทูเนี่ยไม่ค่อยชนะเท่าไหร่
โอ้ ไม่จริงนะ
เออ
<chuckles>
เออขอสักหมัดนี่แหละ นี่
เออ เนียนผม
<laughs> หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
ทำไมเป็นอย่างงี้เนี่ย โอ้โฮ
เฮ้ย อ่ะแต่อันนี้จะบอกว่าเราก็ได้เห็นข้อดีของการ์ด
ว่า
เวอร์ชันนี้ ก็คือแพ้ธาตุแล้วมันยังมันยังพอไหวอ่ะ
ทำไมครับ? ใช่ครับยังพอไหว
เออ
ผมว่านี่คือข้อดีครับ แค่ ยี่สิบ เอง มันไม่คูณ
ใช่บวก
สอง
บวกยี่สิบเพราะถ้าเป็นการ์ดจริงมันคูณสองเนี่ยมันไล่กระทืบเลย <laughs> มันยากมากนะครับ
มัน มันจะ snowball ไปหน่อย แบบอีกฝั่งแม่งตั้งตัวก็ไม่ทันแล้วอะ ปั้นข้างหลังก็แบบ
ใช่
โอ้โฮ ต้องดันขึ้นมาข้างหน้าแล้วอะ
เอออ่านี่นะครับตัวที่ผมชอบที่สุดนะ
มา
อาจจะมีคนถามว่าเออแล้วแซงกูดล่ะครับตอนนี้ไคลิกี้
แสคุณ เยอะเหรอ <chuckles>
ชอบมากกว่าแซงกูดอีกครับแซงกูดในการ์ดไม่เคยได้เล่นเลยอ่ะเราเล่นกันสองในสามแต่ว่า
ครับผม
เราจะเปลี่ยน deck จะได้ไม่จำเจเออเดี๋ยวเราเปลี่ยน
ใช่แล้ว
deck กันนะครับอ่ะเราจะไม่ให้รู้ด้วย
มา ก่อนที่ผมจะมี Mewtwo เนี่ย คือผมเล่นอันนี้มาตลอด แล้วผมก็รู้สึกสนุกไปกับมัน <chuckles>
เมตาคาซึมิหรือเปล่าวะ
โอ้ย ผมไม่ใช้หรอกของแบบนั้นอะนะ <chuckles> ถึงแม้ว่าจะโดนบ่อยก็ตาม
เอออ่ะ โอเคโอ้ย
เริ่มก่อนอีกแล้วเหรอ เคยคิดไหมว่าการเริ่มเล่นก่อนมันดีหรือไม่ดี?
ไม่ ไม่ดีครับ ภาคนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ดี
คือนอกจากจะไม่ได้ติดจี้แล้ว แถมเราก็ไม่ออกท่าก่อนด้วย
ใช่
เอ๊ย ตีได้นะ เออ เกมนี้ตี ตี ตี turn แรกได้
โอ้โหบูธแม่คุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเลยถ้าผมโดนเด็กนี้
ค่อนข้าง
ฮะไม่เล่นแล้วอ่ะกูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ กูไม่อยากเล่นแล้วกูไม่อยากเล่นเด็กนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ย <chuckles> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ผมต้องใช้เวลา
ผมเสียน้ำตาให้กับไคริวมาแล้ว
จริงเหรอ
<chuckles>
แน่นอนว่าไคริวอะนะ ต้องออกมาในช่วงหลังเพื่อเป็นพระเอกของทีม รีทีครับ อ่า แล้วจบ turn ครับ
การูล่าว่ะ ไป
ผมว่ามันเป็นตัวยืนชนที่ดีนะ เรื่องมัน มันนุ่ม หนึ่งร้อย
ใช่ ๆ แล้วมันหนึ่งจี้ตีได้ อ่า
ใช่
ไม่รู้ล่ะ ยังไงเราก็ไม่เห็นอยู่แล้วบนมือเขามีอะไร <chuckles> เปลี่ยนแม่งเลย
เธอน่า เธอน่าจะวิ่งแล้วเมื่อกี้อะ <chuckles>
อา
โอ้โฮ
นี่เออ
รีบจังอะเรา
ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมดวง เอ๊ย <chuckles> ไม่น่าจะดี <chuckles>
ดวงดีใช่ไหม ไอ้ดวงไปหรือเปล่ารอบตะกี้ หมดแล้ว รอบนี้ของผม
<chuckles> อ่ะ ยี่สิบก่อน ยี่สิบ
อืม ค่อนข้างดี
เออ
ค่อนข้างดี
อยู่
ยี่สิบ เหรอ ไหนดูซิมันเป็นยังไง
สองหัว อ้าว โอ้โฮ คุยกันใหม่เลย
ไม่ต้องกลับมาเหมือนเดิม กลับไปเหมือนเดิม ปึ๊บ ๆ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  ไม่พอ งั้นแค่นี้พอ อะ ขอจั่ว สอง ครับ ไหละโมบครับ
<chuckles>
<chuckles> ไหละโมบ นี่ ตามด้วยโปเกบอล
ศาสตราจารย์ผมหน้า
มาอีกใบหนึ่ง
หน้าแปลกๆนะอย่างงี้
<laughs> เอาล่ะ ถ้าเกิดผมได้
โอ้โฮ
สอง เนี่ย ผมน็อกเลยถูกต้องไหม?
ใช่ เออ เอาว่ะ
โอ้โฮ ดอกแรกก็ไม่ได้แล้ว เศร้า โอ้โฮ โอ
อา
้
เฮ้ย โอ้โฮ วันนี้เหมือนทุกอย่างเป็นใจ
ไม่จริงน่า
นี่เหมือน
โอ้สโอ้โฮ ตี เก้าสิบ เลยเหรอ?
ใช่ จัดไป นี่ครับ
อา ผมมีให้อีกแค่ประมาณ สอง ชีวิต ดีนะไม่มีเนี่ย อ่า อะไรนะ ซาคากิ
คือเมื่อกี้ใช้ potion ก็เลยรอด ผมจะบอกว่าในเกมเวอร์ชันนี้ potion แม่งติด meta
จริงครับ จริง
เออ ใช้ potion นี่เปลี่ยนเกมได้เลย
ตืด ๆ ๆ ตี เก้าสิบ เหรอ ขอแขวนหน่อยครับ
โอ้โฮ เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวนะผมขอสักแต้มหนึ่งครับ ถ้าผมได้สัก สอง
สองหมัดว่ะ
ไม่ได้ ต้องเผื่อไว้ เดี๋ยวเขาติดจี้ตีเลย <chuckles>
เฮ้ย
ไม่ได้ เผื่อไว้ก่อน
ลูล่าเหรอ
มา
มาไหม
โอเค
มิวทู เฮ้ย
โอเคอยู่ โอเคอยู่
เฮ้ยอา ๆ โอเค หนึ่งหมัด หนึ่งหมัด
กดเลขการ์ดให้ผมหน่อย มีไหม?
เฮ้ย เหลือ สามสิบ ว่ะ
ยังไงอะครับ ติดจี้แล้วหนีตีดีกว่าน่ะ
นี่ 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 ผมมีน้องบุย นี่ผมติดอี
เฮ้ย
เออ ผมรักอีวูอยู่แล้ว ไม่ ไม่ใช่อะไร ผมมี X Speed
โอ้โฮ เออ <chuckles>
ผมเล็งอยู่นานแล้ว
เอาล่ะ แล้วผมจะทำยังไงล่ะเนี่ย มันจะไล่หวดทุกตัวแล้ว
ต้องบอกงี้ สตาร์มี่ก็ติด meta เหมือนกัน
จริงครับ จริง มันเป็นตัวที่แบบไว ตี สอง ทีก็ตีได้เลย เก้าสิบ เนี่ย
ใช่ แล้ว
เอาล่ะ
จะบอกว่า deck ไฟฟ้าต่อให้ชนะธาตุมันก็ one hit มันยากนะ เออ
ก็ใช่นะ
ใช่ เพราะพิกาชูตี ร้อยสิบ
ยากแล้ว
อีกสอง turn อ่ะกว่าจะ
เอ้า เอ้า ผมติดจี้ผิดตัว ไปติด <chuckles>
อ๋อต้องต้องติด
จบกัน <chuckles> จบกัน
ไม่ถูกเหรอ
ไม่ถูกสิ <chuckles> มันจะถูกได้ยังไงกัน เพราะผมอาจจะติดเพื่อจั่ว
อ๋อแต่มันก็เร่งจี้มินิริวไม่ทันเลยถ้างั้นอ่ะ
ไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าถ้านับ turn แล้ว โอ้ ฮาร์ปผมยังไม่ขึ้นเลยครับเนี่ย
ใช่ ผมน่าจะไถอ่ะ
โอ้โฮ ถ่ายยับเลยอะ โปเกบอล โอ้โฮ
ไป สตาร์มี่สตาร์มี่
หรือถ้า ถ้า จะ จะโวเป็นเกโคกะก่อนไหม แล้วค่อย แล้วค่อยเริ่มตีก็ได้นะ ให้มันเท่ ๆ
เห็นด้วยผมผมรออีก turn นึงแล้วกันอ่ะผมรออ่ะผม
<chuckles>
retreat ผมเอาอีวุยโอ้ยเรา
เฮ้ย เฮ้ย มี retreat ด้วย
เรา
คุณจะเสียใจ
มั่นใจเกินไปป่าวะเนี่ยตีก่อนยี่สิบอ่ะน้องวุย
โอ้โฮตายแล้ว
เนี่ย
ๆ
ผมผมอยากโดนไคริวสักทีว่ะ
คุณยังไม่เคยโดนสินะ
เฮ้ยไม่ผมเล่นมาแล้วผมผมเสียน้ำตาให้มันมาแล้ว กูเบียมาสี่ตา กูเบียมาสี่ตามันถอยเหรียญแล้วกูตายเลยอ่ะมันเป็นแค่แบบหนูขนขนนะเมื่อตีกูตายเลยอ่ะกูไปเล่นเด็กไคลิกี้กูได้ต่อยไปหลายหมัดแล้วเนี่ย ไป ไปครับศาสตราจารย์
โอ้โฮ อยากได้ศาสตราจารย์มั่งอะ เราเพิ่งใช้ไปแค่ใบเดียวเอง
เออ เอออ่าติดไหนดีวะติดตัวนี้แล้วกัน
อื้อฮือ ตัวเลือกเยอะนะ
เออผมคุณมีสองใบอ่ะผมเห็นว่าน้อยผมให้สามเลยอ่ะ
อุตส่าห์ได้ไคริวได้แท้ๆ
เอา
<chuckles>
<laughs> อะไรวะเนี่ยกู
ผมแค่รอ <unintelligible> ริว
เอาไปอีกยี่สิบ
อื้อฮือ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมตีไปหนึ่งตัวเองนี่หว่าไม่ได้ผมต้อง เค โอ อีกตัว
<laughs>
ผมผมนึกว่าผมตีอีกตัวเดียวชนะ
ยัง ใจเย็น ๆ นะ ใจเย็น ๆ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อือ
อา มา ๆ ๆ ขอบคุณที่ให้ Professor ผม
เฮ้ย โอ้โหผม
ครับผม
โอ้กูประมาทแล้วแหละ
ผมขอให้คืนครับ อา ถือว่าเราเจ๊ากัน
โอเค ใบสามใบ พึบ
มา
พึบ พึบ อือหือ
ได้ไหม มายัง
มายังเกโกคาชิระเฮ้ยผมอยากเล่นนะผมอยากปาดาวกระจายอยู่ ครับ
มันปาข้างหลังเท่าไร ยี่สิบ ใช่เปล่า?
ใช่ปาที่ไหนก็ได้ครับยี่สิบ
โคตรเก่ง
เออจริงๆก็ต้องบอกว่ามาแล้ว ติดรอเลย
โอ้
อ่า
โฮ
เราไม่ปานี
โอ้ ไม่นะ
มาแล้วสตาร์มี่
ไม่นะ <unintelligible>
จัดไป ไฮโดสเปรช อือ
ค่อนข้าง เจ็บ
โอเค
เอาล่ะ
อ่าเหลืออีกคะแนนเดียว
ไปแล้ว ไปเลยครับ คุริว
อุ้ยแสดงว่าพร้อมแล้วเด้
ก็เรียกว่า ก็พร้อมนะครับ ไปกันเถอะ ไคริวเอ๋ย
แต่นะผม
มา
ผมมั่นใจว่ามัน ท่านี้เวลาผมใช้มันกระจายมั่วซั่ว มันไม่กระจาย
ผมขอ ขอแค่ ห้าสิบ สองตัวข้าง ๆ อะ แล้วตรงกลางอีก ร้อยหนึ่ง ครับ
เฮ้ย
ตรงกลางข้างหลังนะ ไม่ใช่ข้างหน้า
เฮ้ย
อะ มา ไม่ติดจี้แล้ว โอ้โฮ
โอ้โห
<laughs> เอาล่ะ Starmie ข้างหลังอะ เอ๊ย Hitmonchan ข้างหลังอันตรายแล้วนะ
เฮ้ยเออว่ะ อุ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้ย
<chuckles>
โอ้โหกูพลาดแล้วดิ
เวอร์ไหม เวอร์ไหม
อ่าโอเคอุ้ยเกือบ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  เรา
โอเคเหรอเนี่ย เฮ้ย ไม่
เรา
ไม่ ไม่เกือบ ไม่ <laughs>
เรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่าโอ้โหเกือบแล้ว ถ้าผม
โอ้ไม่ ไม่มีเบอร์อะไรอีกแล้วอะ
ถ้าผมปล่อยไว้นี่
จบกัน
ไม่น่าจะเป็นเรื่องดี
เออ <chuckles> โอ้จี
เออ
จี ครับ จี จี
จี จี ฮะ
ไม่นะ
เอ๊ หรือว่าถ้าเราอยากจะชนะเนี่ยเราต้องเป็นคนเชิญเขามา <laughs> เพราะรู้สึกวันนี้ดวงดีมาก
อืม มันเป็นนี่ไง ทีมเยือนกับทีมเหย้าเปล่า
อ๋อ
<chuckles>
<laughs> โอเคโอเค อ่าอันนี้ สนุกมากนะขนาดว่าเกมมันเล่นง่ายๆนะเจอกับ
ครับผม
overboot
จริง
ขอบคุณที่มา collab กันในวันนี้ฮะเดี๋ยวผมขอเปิด
ๆ ครับผม
ผมขอเปิดซองมิวทูเลยอ่ะ
เฮ้ย
ผมเก็บไว้
หวังอะไร เปิดหมดยัง Mewtwo อะ
คุณดูหน้าจอผมไว้อะตอนนี้คุณเปิดหน้าจอผมดูได้เลย ผมจะเปิดให้ได้ full art ด้วยอ่ะ
ไหน Full Art
ถ้าถ้าออกจริงนี่ร้องเหมือนกันนะเอ้ยโอ้ยมี
ไม่ออกครับ ไม่ออกครับ แล้วฟอร์หารคือ Mewtwo ครับ อ้าว ไม่ใช่ <chuckles>
ก็ก็โอเคมั้ง
ก็ดีแล้ว แล้วแต่รู้ใช่ไหมว่ายิ่งมีเยอะมันยิ่งดี
เออ ยิ่งดีมีแฟร์
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวผมทำคลิปสอนแล้วกันค่อยว่ากันเนอะเอออ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆครับกับ
อืม
overboot เดี๋ยวมีอะไรจะชวนมาใหม่ช่วงนี้ก็กลับมาทำ
ครับผม
channel อะไรบ้างแล้วแหละถ้าหากว่าอยากให้ overboot มาเล่นอะไรพิมพ์บอกมาหน่อยแล้วกันเพราะไม่มีไอเดียเหมือนกัน <laughs> ถ้าไม่มีไอเดียเดี๋ยวก็เอาการ์ดนี้แหละนะครับเอออ่ะช่วงนี้บูธทำอะไรอยู่บ้างครับบอกเพื่อนๆใน channel หน่อย
ครับ ตอนนี้ก็ยังยัง ตอนนี้ก็ยังทำช่อง Pokemon อยู่ปกตินะครับ ก็ลงทุก
อืม
ๆ วันอาทิตย์เท่าที่จะทำได้ และมี live stream ทุก ๆ วันพุธและวันศุกร์ ช่วง สี่โมง ห้าโมงเย็น เย็น ๆ นี่แหละ
อ่า
นะครับ ประมาณนั้น
เห็นเล่น Emerald Rogue ใช่ไหม
ใช่ครับ ผมอะจะชวนคุณนะครับ
อ่า
แต่ว่าเห็นว่า
อ๋อเหรอ
มัน ผม ผมแค่ test ระบบก่อน แต่ว่าผมเล่นกับเพื่อน <chuckles> มันเป็น Emerald Rogue ที่เล่นได้
อ๋อ โอเคได้ได้ได้
สอง คน
จริงเหรอเฮ้ย
อาเล่นด้วย ใช่
น่าสนน่าสนเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ใช่ถ้า ถ้าใครแตกเพื่อนก็แตกตามด้วย ก็เริ่มเล่น เริ่มเล่นใหม่
อ๋อ โอ้ยแจ๋วมากเชิญมาได้เลยแต่ขอช่วงสิบสี่พฤศจิกช่วงนั้นจะไม่ว่างเล่น
<chuckles>
Dragon Quest อยู่ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ โอเค ๆ
เออนะครับอ่ะยังไงก็ฝาก overboot ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้พวกเราสองคนจากไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับผม